หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่า Erin นั้นเป็นตัวละครที่มาจาก เอช โอ เค แต่มีใครเคยสงสัยไหมว่าเธอเป็นใครมาจากไหน ถ้าสังเกตข้างชื่อเธอดีๆ มันจะเขียนว่า Royal Princess ใช่ค่ะ เธอเป็นเจ้าหญิง ไม่ใช่เจ้าหญิงธรรมดา เป็นถึงว่าที่เจ้าหญิงรัชทายาทผู้ที่จะขึ้นครองเป็นราชินีเอลฟ์คนถัดไป ใช่จ้ะ Erin เป็นเอลฟ์ไม่ใช่ fairy ทำไมเอลฟ์มันนิยมติดปีกกันฟะ แต่ทำไมเธอถึงอยู่แค่ตำแหน่งเจ้าหญิงรัชทายาท ทำไมถึงไม่ขึ้นครองเป็นราชินีล่ะ เธอสนิทกับใครใน เอช โอ เค และรู้จักกับอาญาได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ กดติดตาม YouTube ด้วยนะจ๊ะ เผื่อ TikTok มันไม่ขึ้นฟีดจะได้ไปดูที่ YouTube ได้ จะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญ เอาแหละ เข้าเรื่องกัน เอลฟ์ในจักรวาลของ เอช โอ เค นั้น สง่างามแต่ก็เคร่งกฎมาก พวกเขาอาศัยอยู่ในป่าทองคำมานับพันปี โดยพวกเขาได้พละกำลังจากการเต้นรำอันสง่างามเพื่อสื่อสารกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ป้องกันการลุกรานจากคนนอก อธิบายให้เห็นภาพเลยนะก็คือเมืองลับแล คือผู้คนจะไม่รู้เลยว่ามีป่าทองคำ แล้วก็มีกฎที่ว่าห้ามเอลฟ์ออกไปด้วย นั่นไม่ต่างอะไรจากกรงขังอิสรภาพ เอลฟ์ธรรมดาว่าลำบากแล้ว Erin ซึ่งเป็นเจ้าหญิงรัชทายาทนั้นลำบากยิ่งกว่า เจ้าหญิง Erin นั้นเป็นคนฉลาด แล้วก็อยากรู้อยากเห็นมาก เธออยากจะออกไปข้างนอก อยากไปรู้ว่าภายนอกป่าทองคำนี้มีอะไรที่เธอยังไม่รู้อีกไหม แต่หน้าที่อันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง เธอแบกตำแหน่งเจ้าหญิงรัชทายาทเอาไว้ เธอต้องละทิ้งด้านที่ไม่มั่นคงของเธอ เพื่อที่จะปฏิบัติตัวให้สง่างาม มีระเบียบวินัย เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับฐานะของเธอ เจ้าเป็นรัชทายาทของเหล่าเอลฟ์ ทุกการกระทำของเจ้าจะส่งผลต่ออนาคตของเหล่าเอลฟ์ อย่าได้ออกจากป่าเป็นอันขาด ปีกกระพือมากเกินไปนะ อย่าบินสูงแบบนั้นสิมันอันตราย หยุดเต้นแบบนี้สักที โอ้ฝ่าบาท ข้ายินดีเหลือเกิน ตอนนี้พระองค์นั้นเป็นเจ้าหญิงรัชทายาทที่สมบูรณ์แบบ เป็นแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะถึงวันพิธีนะเจ้าคะ เออ เกิดแต่กับกู Erin ไม่ได้กล่าว หนึ่งวันก่อนวันพิธี เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา Erin ได้เต้นรำเป็นครั้งสุดท้าย เป็นการเต้นรำที่สง่างาม เคร่งขรึม ท่วงท่าการร่ายรำนั้นตรงจากคำสอนที่เธอนั้นเรียนมา ไม่มีข้อบกพร่อง แต่เธอดูไม่มีความสุขกับมันเลย อยู่ดีๆต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มเติบโตและเคลื่อนไหว มันแผ่กิ่งก้านสาขาของมัน Erin มองขึ้นไปบนท้องฟ้า แสงอันงดงามของค่ำคืนนี้ไม่ใช่แสงจากดวงจันทร์ แต่เป็นแสงที่ส่องสว่าง ผ่านใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สีทอง เธอถอดเสื้อคลุมของเธอ เอาคำพูดด้านลบทั้งหมดออกจากหัว เธอพึมพำเพลงที่ไม่รู้จักสยายปีกอย่างรวดเร็วตามที่เธอต้องการ เต้นรำไปในอากาศอย่างไม่สง่างามแต่เธอก็มีความสุขมาก พรุ่งนี้เป็นวันบรรลุนิติภาวะของเธอ เธอจะได้รับตำแหน่งเจ้าหญิงรัชทายาท เธอจะต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่สง่างามนั้นตลอดไป แต่ถ้าเธอออกเดินทางตอนนี้จะมีโอกาสไล่ตามแสงจันทร์ได้ไหมนะ ทุกคนก็กำลังยุ่งเกี่ยวกับพิธี มันเงียบมากวันนี้ ยามและคนรับใช้ไม่มีใครอยู่เลยขนาดตอนเธอแหกปาก แต่ Erin ไม่รู้เลยว่ามีคนดูเธอทุกการกระทำตั้งแต่ต้น คุณย่าของเธอ ซึ่งณตอนนี้เป็นราชินีเอลฟ์อยู่ แล้วแม่ Erin ไปไหนวะ มันมีคำทำนายที่แพร่อยู่ในหมู่เอลฟ์รุ่นเก่าว่า เมื่อเจ้าหญิงเดินออกจากป่า สงครามจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ผู้ปกครองป่าแต่ละรุ่นก็เสริมการป้องกันของป่าทีละชั้นด้วยความหวาดกลัวต่อคำทำนาย ซ่อนป่าไว้เปรียบเสมือนเมืองลับแล และห้ามใครเข้าออกเด็ดขาด และเพื่อรักษาความสงบก็ไม่ได้บอกเรื่องเกี่ยวกับคำทำนายนี้ บอกไว้แค่ว่า อ๋อ มันเป็นกฎนะ ห้ามเข้าออกอะไรแบบนี้ ซึ่งเหล่าเอลฟ์มันก็ชินกันไปต่อรุ่นต่อรุ่น ก็เลยไม่มีใครถามและอยากออกไปไหน แต่ถึงขนาดนั้นองค์ราชินีปัจจุบันได้สัมผัสถึงกลิ่นเน่าเปื่อยในสายลมอย่างชัดเจน กลิ่นนี้ทำให้พระองค์นั้นรู้สึกคลุมเครือว่าคำทำนายนั้นอาจจะเป็นคำสาปที่ขังเอลฟ์เอาไว้ ตอนเธอยังเด็กเธอก็เคยที่อยากจะออกไปข้างนอกแต่ก็ถูกท่านแม่ และคำทำนายนั้นห้ามไว้ ไม่ได้นะลูกแม่มันออกไปไม่ได้ ทำให้เธอนั้นหยุดความคิดที่จะออกไปข้างนอก แต่วันนี้เมื่อเธอได้เห็นการเต้นรำอันสง่างามและความสุขของเจ้าหญิงตัวน้อย ราชินีเธอเหมือนจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ สำหรับ Erin อิสรภาพและการผจญภัยคือความหมายของชีวิต Erin นั้นไม่รู้เรื่องคำสาปหรือคำทำนาย เธอสนใจความเป็นศัตรูระหว่างมนุษย์กับเอลฟ์ เธอบินขึ้นไปบนท้องฟ้า สูงขึ้น สูงขึ้น อากาศเย็นลง อากาศเบาลง ปีกของเธอสั่นด้วยความตื่นเต้น เธอจินตนาการถึงโลกภายนอก มนุษย์น่ะไม่มีปีก จะเดินเหนื่อยแค่ไหนกันนะ วิหารนั้นจะงดงามจริงหรือเปล่า อัศวินจัดงานเลี้ยงอันยิ่งใหญ่ เธอจินตนาการในสิ่งที่ตัวเองอาจจะได้เจอ ว่าหากเจอคนอื่นเธอจะทักทายว่ายังไง การเป็นเจ้าหญิงนั้น คนอื่นจะโค้งคำนับให้เธอ และพร้อมกล่าวคำว่าสวัสดีฝ่าบาท เธอนั้นทำได้แค่ยิ้มอย่างอ่อนโยน เธอบินสูงขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่นกก็ตามไม่ทัน เธอส่งจูบให้ดวงจันทร์แล้วก็พูดว่า
Da, da, da. Greetings, my name is Erin.
ในวันบรรลุนิติภาวะของเธอ เธอได้ตัดสินใจหลบหนีออกจากป่าทองคำไปยังโลกมนุษย์ที่อันตรายและแปลกประหลาด การเดินทางไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดไว้ มนุษย์นั้นมีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเอลฟ์อยู่มาก ว่าเป็นสิ่งชั่วร้าย น่ากลัว แต่นั่นไม่ได้ทำให้ Erin ท้อใจ เธอใช้การเต้นรำเป็นภาษาเพื่อแสดงออกถึงตัวตนของเธอ ได้เพื่อนใหม่เป็นสาวผมแดงนักเวท กับอัศวินวิหารผู้เคร่งขรึม พวกเขาได้จัดทีมกันเล็กๆ เพื่อที่จะทำการออกเดินทาง เธอเคยร่วมมือกับนักเวทผมแดงเพื่อที่จะขโมยคัมภีร์บางอย่าง ซึ่งเนื้อหาข้างในมันก็ เกี่ยวกับว่าเอลฟ์กับมนุษย์นั้นเคยเป็นพันธมิตรกัน แต่หลังสงครามผู้นำอัศวินนั้นหายตัวไป เอลฟ์ก็ปิดป่าทองคำไม่ให้ใครนั้นเข้า มนุษย์นั้นสูญเสียพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างเอลฟ์และก็ผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดไป มีคนพยายามจะทำสงครามกับเอลฟ์แต่ก็ไม่สามารถหาป่าทองคำนั้นได้เจอ มีแค่คำกล่าวอ้างว่าเคยเจอเด็กเอลฟ์นู่นนี่นั่น แต่พอกลับออกมาก็ไม่มีอะไรเลย อีลินและผองเพื่อนนั้นได้เดินทางมาทะเล อีลินได้พบกับนักดาบสาวชาลอต ความงดงามของชาลอตทำอีลินตะลึงเลยแหละ อีลินอยากจะขี่เจ้าตัวใหญ่นั่นและมองลงไปในทะเล หมายถึงเรือนะ ถ้าอยากจะขึ้นเรือของฉันก่อนมืด บอกกับฉันว่าภารกิจของคุณในการเดินทางคืออะไร ภารกิจ อืม เธอไม่เข้าใจ ทั้งชีวิตเธอถูกดูแลในฐานะเจ้าหญิง ภารกิจของเธอคือการขึ้นเป็นราชินี แต่ตอนนี้ อืม แล้วภารกิจเธอคืออะไรกันนะ เธอตัดสินใจที่จะไม่ไปกับชาลอต กล่าวคำอำลาและเต้นรำส่งเธอให้เดินทางปลอดภัย ชาลอตก็บอกว่าขอให้คุณหาภารกิจนั้นเจอนะ แน่นอน ฉันจะหามันให้เจอ บางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ในการผจญภัยในอนาคตก็ได้ เอาละ ไปกันเถอะ และนี่ก็คือเรื่องราวของอีลินที่อยู่ใน เอช โอ เค ส่วน อาร์ โอ วี ก็ Erin ร่วมเดินทางกับหญิงสาวคนหนึ่งกำจัด Abyss ในป่า แค่นั้นเลยใจความสำคัญ อะไรวะ เอาเป็นว่าข้อมูลก็คือสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร บ้านเกิดไม่ปรากฏ วันเกิดไม่ปรากฏ เพราะไม่ใช่คนที่นี่ ตำแหน่งนักเต้นจากแดนไกล Erin ชอบค้นพบสิ่งใหม่ๆ มีความอยากรู้อยากเห็น อาญารู้สึกว่า Erin เนี่ยน่าจะเป็นไอดอลที่ยอดเยี่ยมได้ Erin โหยหาการเดินทาง แต่ก็ไม่รู้จะไปไหน อาญาเล่าเรื่องเทลให้ฟัง Erin ก็รู้สึกน่าสนใจ มันกระตุ้นต่อมอยากรู้อยากเห็น ไอเด็กสาวที่ Erin เดินไปด้วยเนี่ยมันคืออาญาหรือเปล่า ถ้าเป็นอาญาจริงทำไมไม่เขียน เนื้อเรื่อง อาร์ วี แม่งกะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Erin เจ้าหญิงเอลฟ์ผู้โหยหาอิสรภาพ ใครอยากให้ทำตัวละครต่อไปใน เอช โอ เค ที่เข้า อาร์ วี ก็ทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ เอาแหละ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า นี่มันจะสิบนาทีแล้วเนี่ย โอ้